วันลอยกระทงก็ไม่มีคู่ กูยังชอบเลยเฮ้ยไอไอเปียกมาดิ ขึ้นรถดิมาขึ้นรถเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขับไปนู่นกันไปพงไปพีกัน
อะไรพี่ โอเค โอเค
ตรงทางนี้แหละที่เชื่อว่ามันปลอดภัยมาก
เฮ้ยพี่เจ
<laughs>
โอ้ โหดูทำตัวนะ
วันลอยกระทงทั้งทีก็เอาขยะไปลอยสักชิ้นสองชิ้นจะเป็นเลย
ทำกันน้อง
เออก็ สวัสดีทุกคนในวันลอยกระทงอย่างนี้นะครับผมสำหรับใครที่มีคู่ก็
โอ้โห
สำหรับใครที่มีคู่ก็ลอยคนเดียวนะฮะอย่าลอยเป็นคู่ถ้ากูเห็นกูจะประทัดประโยชน์ชิบหาย นะครับนะ เออสวัสดีวันลอยกระทงของไทยนะครับเป็นเทศกาลที่สำคัญอย่างหนึ่งของประเทศไทยเลยนะเย่ อืมไม่มีอะไรมากละอ้าว เอ้าไอ้ขยะมันขึ้นมาแล้วเว้ยทุกคน ไปลุยกันในเกมต่อดีฝ่าไป
แบบนี้เราต้องลงบราซิเลีย
แมสซี่เหรอ
ตามใจ เริ่ม
ไปไหน พี่เจไปไหน
มาบ้านมึงไงบ้านเมียเมียสกิ
เออกูบ้านมาบ้านมึงอะมาตีหัวมึงอะ
หรอครับชิซุกะ หรอครับชิซุกะ
โอ้โหมอครับดูดิ
โอ้โหหม้อใบใหญ่ๆเอาไว้ใส่น้ำแกง
อะไร หรอครับชิซุกะ
โห อย่าทำนิสัยแบบพี่เจมส์นะ
ชิซุกะครับเปิดไมค์ได้ไหมครับผม
โห ไม่ได้คอทำไงนะ
กูกูกูไม่ได้ค่ะกูกลัวไม่ได้ครับเมียเมียผมนอนอยู่
โห โห
เรียบร้อย
โห
เฮ้ยทำไมมันกระตุกกระตุกอย่างวะ
ไอ้ซาโบเอาเอาโอเคมาซาโบโอเคมาซาโบโอเค
เฮ้ยพี่เหินไปกินหรือเปล่า
นี่ ว่าพี่เจมส์จัดแล้วชัวร์
กูจะยิงหน้ามึงด้วยเอ้ากูลืมกูลืมใส่มากูลืมใส่มา สุดท้ายกูก็ต้องเหมาตู้ ไม่เหมากูก็ไม่ได้ ต่อ เย่สุดยอดไปเลยแดกเงินกูไปหมดตูแล้วเย่สุดยอดไปเลย
แต่เอเคจะไป จะรีวิวก็บอกมาเถอะ
กูจะรีวิว
ตึงเปี้ยะ
มีคนอดรีวิวปืน มีคนอดรีวิวปืนเขา
ไม่รีวิวก็ได้กูทำอะไรไร้สาระก็ได้คลิปเนี่ยไร้สาระ
เราจะแวะจะแวะพลับลอยเลย
เฮ้ยออกห่างจากทีวีดิเฮ้ย
ใคร
ใครไม่รู้แหละ
ไอ้เหี้ย อ่ามันชัวร์ดูทรงละ
มึงทะลึ่งบ้องฟังเพลงลูกทุ่งตอนเล่นเกม Free Fire เลยสัส
มาทีอยู่เก้าเก้าศูนย์เลย
อืม ไอ้ห่า
เพื่อนลองขวงไหม ชิซุกะจัง
เห็น เอ เค แล้วกูรู้สึกปวดช้ำน้ำใจ
พี่เจมอัพปะอัพยัง
ลืมใส่ skin มาอัพอัพอัพไปขั้นหนึ่งเอง
ไม่อัพปะ ผมรู้ว่าจะอัพเต็มพี่อัพเต็มปะ
พูดไม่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 ได้รวยขนาดนั้น
หมื่นเม็ดหมื่นเพชรทำอะไรเยอะได้นะพี่
เออเหมือนเหมือนเพชรซื้อเอ่อ skin นู่นนี่นั่นดีกว่าซื้อ skin อื่นดีกว่า
ใช่
พี่ว่าจะอัพแค่ว่าอัพแค่เอาเอาเอ่อเฉยๆเอา
เดินขั้นได้
ให้มันความสามารถมันเต็มเฉย
อ๋อ เออพี่อัพมันก็อยู่ในตลอดนะเราก็เก็บอัพทีละนิดทีละหน่อยก็ได้
ๆใช่ใช่ใช่
แบบไม่ต้องรีบบ้าแบบไม่บ้าไม่คนรวยไป บ้าบอ ไอ้โฟกเคอร์ปืน
skin เนี้ยมัน เอ้ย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 หลังหัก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  มันป้อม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  เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ไอ้เปียก ไอ้ซาโบ ชิบหายละ วิ่งเต็มหัวกูเลย
พี่เจมส์ น้องเข้าไม่ได้นะมันดักอยู่ ไม่มีรถแล้ว ไหวแล้วพี่
เฮ้ยสองตัวโอ้โอ้แย่ว่ะแย่ว่ะ
เขาเขาดักอยู่พี่ผมวิ่งไปไม่ได้
โอ้แย่ว่ะ